สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ StarTarotusa Channel วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2568 ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดกันถึงในเรื่องการงานการเงินผลประโยชน์ของคุณและในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สิ่งที่เป็นอยู่ในช่วงเวลาเนี้ย มันเป็นช่วงเวลาที่เปราะบางแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ถนอมรักษาแล้วก็ดูแลจิตใจกัน ถ้าเกิดว่าในช่วงเวลาเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณนะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นแก้วอะเนาะที่มันมีรอยร้าวเกิดขึ้นเรียบร้อยแล้ว นะแต่คุณก็ยังพยายามที่จะแบบว่าคิดว่าไม่เป็นไรยังจะใช้ได้ไอ้แก้วใบเนี้ยมันจะไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะถ้าคุณระวังนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวแทนของไพ่สามดาบ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นไพ่โชคลาภเงินทองใครเห็นไพ่ใบนี้โอ้โหจะต้องสั่นกระดิ่งว่าโอ้โหคุณจะต้องถูกหวยได้จับเงินล้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะเราต้องดูไพ่ที่เป็นองค์ประกอบอยู่โดยรอบด้วยแต่ทีนี้ไพ่หนึ่งเหรียญเนี่ย ในเวลาเดียวกันมันก็เป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ ที่มีค่าที่คุณควรจะรักษากันเอาไว้นะแล้วก็อย่าล้อเล่นในความจริงใจของอีกฝ่ายหนึ่ง เพราะอะไรพลังงานของไพ่ ห้าเหรียญนะคุณดูไพ่ห้าเหรียญแล้วกันว่า ความรู้สึกของใครบางคนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย มันอาจจะรู้สึก หนาวเหน็บอาจจะรู้สึก โดดเดี่ยว ผิดหวังนะหรืออาจจะแบบว่าไม่ไว้ใจกันก็ได้นะอยู่กันไปแบบสังกตายอยู่กันไปแบบว่า ทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างนั้นเองเพราะว่า พอมันมีพลังงานของไพ่สามดาบไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่ห้าเหรียญผู้จัดก็ต้องทายไปแบบนี้ละนะ แล้วก็โดยเฉพาะไอ้ความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่เนี่ยพอมันมีไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่าสร้างภาพ ซ่อนความรู้สึกหลอกตัวเองหลอกใครๆว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังโอเคนะ ยังอยู่ด้วยกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถ้าดูจากหน้าไพ่พอมันมีไพ่สามดาบเงี้ยไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่กลับหัวก็หมายความว่า ไพ่ The Sun เนี่ย <laughs> พอมันขึ้นมาในลักษณะของไพ่กลับหัวเนี่ยก็อย่างที่บอกเนาะ ไอ้ความสุข เป้าหมายในอนาคตสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแล้วนะแต่ว่าเป็นไงคุณก็ยังอยากที่จะพยายามผลักดันให้มันได้เดินหน้าต่อไปมันก็เลยเกี่ยวข้องกันในเรื่องของความหมายที่ว่า มันจะต้องสร้างภาพซ่อนความรู้สึกก็เชื่อมโยงกับไพ่ The Moon อีกอยู่ดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยหรือ คุณอยากจะรักษาไอ้ความสัมพันธ์ที่มีค่าเอาไว้แต่ทีนี้ คุณไม่ได้รับความร่วมมือ นะคุณไม่ได้รับความจริงใจจากอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งคุณก็ต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ของคุณดูว่าคุณเป็นฝ่ายไหน อย่างเช่นพลังงานของไพ่ The Magician ที่เป็นไพ่กลับหัวอันนี้ก็เป็นตัวแทนของใครบางคนในความสัมพันธ์ ที่ไม่จริงใจกับคนใกล้ตัว ไม่ว่าจะเป็นในสถานะไหนคนรักคู่ครองคนที่เขาทำธุรกิจธุรกรรมมีผลประโยชน์ร่วมกันคนคนนี้เป็นแนวแนวแบบว่าฉลาดแกมโกงนะแล้วก็ ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของคนรักคู่ครองหน้าที่ หุ้นส่วนเพื่อนฝูงคนที่เรามีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ย ในเหตุการณ์เนี้ยอย่างที่บอกนะมันจะมีคนที่มองข้ามความรู้สึกกันแล้วแบบว่า อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายยอมเสียเปรียบแล้วฉันเนี่ยจะต้องได้เปรียบกับอีกฝ่ายหนึ่งอยู่เสมออะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มองข้ามความรู้สึกกัน นะทำเป็นว่าแบบไม่ใส่ใจอะไรเงี้ยเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาเกรงใจก็ยิ่งได้ใจ เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้นะ แล้วไพ่ อัศวินถือเหรียญเนี่ยซึ่งเป็นไพ่ที่ดีเป็นสิ่งที่คุณมีเป้าหมายในอนาคตร่วมกันนะแต่ทีนี้มันจะเป็นยังไงมันก็อาจจะล่าช้าหรือว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะกับสิ่งที่คุณคาดหวังเพราะอะไรอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาแบบว่าเจ้าเล่ห์เฉยๆหรือ อาจจะเป็นประเภทรับปากสัญญาแล้วทำไม่ได้ตามที่พูดแล้วก็ ไม่เต็มใจที่จะทำด้วยซ้ำแล้ว มองเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเหยื่อ อะไรประมาณเนี้ย ถ้าพูดไปแล้วเนาะผู้จัดเองก็แบบ แหม มันก็ลำบากใจอ่ะถ้าเกิดว่าตัวเราเองเนี่ยจะทายไอ้ความหมายอะไรที่มันจะออกมาในด้านลบทำให้ผู้ฟังฟังแล้วมันก็แหมมันสะดุดหู เนาะอันเนี้ย ผู้จัดเองก็ลำบากใจแต่ทีนี้ สิ่งที่ผู้จัดเรียนมานะ สิ่งที่ผู้จัดวางไพ่ทั้ง พลังงานบวกและพลังงานลบนะของไพ่แต่ละใบเนี่ยนะพอมันมีไพ่ที่เป็นพลังงาน เป็นไพ่กับหัวอะไรแบบเนี้ยผู้จัดก็ต้องทายไพ่ที่เป็นความหมายดีๆสถานการณ์ดีๆไปในด้านลบแล้วเพื่อให้คุณเนี่ยระวังตั้งรับเพื่อให้คุณเนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตแล้วก็ปฏิบัติต่อกันเพื่อให้คุณเนี่ยรักษาความสัมพันธ์ที่มีค่าเอาไว้ เพราะว่าในเหตุการณ์เนี้ยถ้าเป็นในเรื่องของคนรักคู่ครอง มันก็จะส่งผลกระทบอะถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่จริงใจและอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องเป็นฝ่ายทนนะแล้วก็สร้างภาพอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยทั้งที่เหมือนกับว่าฝืนความรู้สึกตัวเองอยู่ทั้งที่เป็นทุกข์ เพราะมันเป็นไพ่เดอะมูนแล้วก็เป็นไพ่ห้าเหรียญนะแล้วก็เขาต้องทนอยู่เพื่อหน้าตานะนั่นก็คือไพ่เดอะซันที่เป็นไพ่กลับหัว แล้วก็เพื่อความสุขของคนส่วนรวมเพื่อลูกเต้าเพื่อคนในครอบครัว อันนี้เลยนะ เนี่ยผู้จัดก็ต้องถ่ายแบบเนี้ยแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะว่า ถ้าในเหตุการณ์เนี้ยคุณเกิด ผิดใจกันมีปัญหาบึ้งตึงกันหรือบางทีอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแต่ว่าต่างคนต่างทำหน้าที่พูดกันวันหนึ่งแค่ไม่กี่คำหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คุณก็ต้องสำนึกด้วยนะถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายผิด คุณก็ต้องยอมรับผิด ยอมที่จะคิดแก้ไขหรืออะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่าจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาทนอยู่ฝ่ายเดียวแล้วปัญหาที่มันมีเนี่ยต้นเหตุสาเหตุเนี่ย เราก็ไม่พูดถึงพอมันไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้รับการแก้ไขทุกอย่างมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมแบบเนี้ย ก็อย่างที่บอกอะไอ้แก้วที่มันมีรอยร้าวแค่นิดนึงเนี่ยมันนอกจากจะเสียความรู้สึกที่ดีๆที่เคยมีให้กันแล้วเนี่ย ไหนมันยากที่จะต่อให้ติดนะอันนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณยังคิดที่จะทำไอ้นิสัยแบบนี้ยังดำเนินไอ้ชีวิตแบบเนี้ยที่คุณรู้ว่ามันไม่ถูกไม่ควร นะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรที่ปฏิบัติต่อกันแต่คุณก็ยังเลือกที่จะทำเพราะคุณบ้าอำนาจ หลงตัวเองเนี่ย ไพ่ The Sun ที่เป็นไพ่กลับหัวแล้วก็ไพ่ The Magician เป็นคนที่หลงตัวเองแล้วก็ ไม่ยอมรับผิดไม่คิดแก้ไขถ้าไม่จนมุมนะ ก็ไม่ยอมรับแล้วก็ไม่เต็มใจด้วย แล้วถ้าเกิดว่า ต่อให้เราจับได้ตกลงกันแล้วคุยกันแล้วปรับความเข้าใจกันแล้ว สัญญากันแล้ว ก็ยังผิดสัญญายังกล้า ทำไอ้แบบว่า ไอ้เรื่องเดิมๆอ่ะสร้างปัญหาเดิมๆ โดยที่ไม่ได้รู้สึกผิดเลย ยังมองเห็นเป็นเรื่องแบบว่าตลกนะกับการที่คุณน่ะได้รับโอกาสจากใครบางคนนะอันนี้ผู้จัดก็ไม่รู้ว่าคุณเป็นฝ่ายไหนนะ ผู้จัดก็ไม่ได้อคติอะไรกับคุณแต่ว่า สิ่งที่ผู้จัดเรียนรู้มาจากหน้าไพ่เนี่ย มันเป็นตัวแทน ของ ใครบางคนนะแล้วก็มันเป็นตัวแทนของสถานการณ์ที่มันเป็นแบบเนี้ย ที่ใครบางคนเนี่ยต้องเป็นทุกข์จากอีกฝ่ายหนึ่งนะแล้วก็เป็นคนใกล้ตัวเป็นคนในครอบครัวที่ปฏิบัติต่อกันซะด้วย ไพ่เดอะซันเนี่ยก็เป็นคนในครอบครัว อาจจะเป็นลูกคุณเองอาจจะเป็น ตัวคุณเองก็ได้ที่ปฏิบัติต่อกันเป็นพี่เป็นน้องก็ได้เนี่ยไพ่เดอะซันเนี่ย ฉะนั้นในเหตุการณ์เนี่ยเนาะ สิ่งที่ใครบางคนน่ะรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยทำผิดพลาดก็ขอให้คิดแก้ไขนะถ้าไม่งั้นเนี่ยไอ้แก้วที่ร้าวเนี่ยมันจะแตกแล้วแบบว่า มันจะ โอบอุ้มอะไรไม่ได้แล้วนะ มันต่อไม่ติดครอบครัวแตกแยกหรืออะไรก็ตาม เนี่ยผู้จัดก็ไม่ได้ว่าอยากให้มันมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็อย่างไพ่ The Hangman เนี่ย บวกกับไพ่สามเหรียญอันนี้ก็บอกให้เราได้รู้ว่าใครบางคนเนี่ย นะเป็นประเภทสร้างภาพไม่ได้จริงใจบางทีก็สัญญารับปากไปอย่างนั้นแหละนะแล้วก็อย่างไพ่เก้าไม้เท้าเนี่ยใครบางคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยคุณก็ยังต้องระวังตั้งรับเพราะว่าไอ้เรื่องเก่าๆไอ้ปัญหาเดิมๆไอ้นิสัยเดิมๆของใครบางคนมันก็จะวกกลับเข้ามาอีก นะเพราะว่าเขาไม่ได้คิดที่จะจริงใจแก้ไขแล้วทีนี้อย่างไพ่เดอะซันเนี่ย ผู้จัดก็มองเห็นแหละอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยในใจลึกๆของเขาเนี่ยถ้าเขาไม่พูด ทีนี้แหละคุณก็จะได้รู้จากหน้าไพ่ว่าเขาอยากที่จะจบอยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้ หรือว่าเขาอยู่ตรงนี้อ่ะมันเหลือแค่ตัวแล้วมันไม่ได้ มีใจแล้วอ่ะนะแล้วนี้คุณก็อยากคุณจะทำให้สถานการณ์มันเลวร้ายไปกว่านี้ไหมอ่ะ นะ แล้วคุณจะคิดว่าไม่แคร์แล้วสุดท้ายแล้ว <laughs> ผลกระทบมันก็กระทบไปที่ลูกเต้าครอบครัวแล้วตัวคุณเองด้วยอย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยนะอย่าให้เราเนี่ยเป็นเหมือนครอบครัวอื่นที่มันแตกแยกอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ย มีดีอย่ายั่วยุอย่าท้าทายนะกับไอ้สิ่งที่มันไม่ถูกไม่ควรอันนี้ก็คือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ให้คุณระวังในเรื่องของการทำธุรกิจธุรกรรมแล้วก็ ร่วมงานกับใครคุณจะต้องมีในเรื่องของสัญญา เอกสารแล้วก็มีพยานหลักฐานเพราะว่าคุณดิวกับคนที่เป็นตัวแทนของไพ่ The Magician นะที่เป็นไพ่กลับหัว คนคนนี้ประเภท พลิกลิ้นเปลี่ยนบุคลิกได้อย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้นะแล้วแบบบางทีพอคุณเสียรู้เขาแล้วเนี่ยคุณจะเสียใจ แล้วคนคนนี้ไม่ยอมรับผิดด้วยสร้างภาพกู้สถานการณ์ได้เก่งจากที่เขาเป็นคนผิดนี่กลายเป็นว่าคุณเนี่ยกลายเป็นคนผิด มันจะเป็นสถานการณ์ในลักษณะนี้เลยแล้วแบบ จะเจ็บใจจะเสียใจมากแล้วบางทีเนี่ยเหมือนกับว่าคุณยังจะต้องทนอยู่ในภาระสัญญาหน้าที่สัญญาที่ดูเหมือนว่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณได้ลงเงินไปแล้วเสียรู้เขาไปแล้วแล้วเราจะต้องรอเพื่อให้ได้ทุนคืนมาหรือรอว่าเมื่อไหร่จะขายไอ้ธุรกิจตัวนี้ทิ้งหาคนมาซื้อหุ้นเราออกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องแบบว่า ใช้เวลา แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเรื่องราวเหล่านี้ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณอ่ะก็ให้ระวังตั้งรับเลยเพราะว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่น่าไว้ใจถ้าใครเข้ามาหยิบยื่นเอาผลประโยชน์ให้คุณแต่ว่ามันจะเป็นทุกขลาภ นะอันเนี้ยคุณจะต้องระวังเพราะพอมันมีไพ่ The Hangman ไพ่ The Hangman เนี่ยบอกให้เราอ่ะจะต้องระวัง คนคนนี้ให้ดี สถานการณ์นี้ให้ดีแล้วก็ ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ไปเกี่ยวข้อง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณได้เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยแล้วลงเงินไปเรียบร้อยแล้วนะอยู่ในความสัมพันธ์กับคนนี้เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าคุณรู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้จริงใจคุณอาจจะอยู่กับเขาเพื่อผลประโยชน์ผลตอบแทนอะไรบางอย่างเพื่อรอความหวังอะไรบางอย่างก็ได้ อันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้หรืออย่างบางคนเนี่ยรอเงินเมื่อไหร่จะได้คืนเนี่ยก็เลยต้องทนอยู่ในความสัมพันธ์อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า มันต้องย่ำอยู่กับที่แบบเนี้ยมันมองไม่เห็นในเรื่องการเติบโตแล้วความรู้สึกของคุณทั้งคู่เนี่ยมันก็เสียไปแล้วอะความรู้สึกที่ดีๆที่เคยมีให้กันคุณเสียใจคุณเสียความรู้สึกเหมือนกับว่าแหม ที่เขาเข้ามาเนี่ย มันเขามองเห็นเราเป็นเหยื่อตั้งแต่แรกเลยอะไรประมาณเนี้ยเรามองคนผิดไปนะผู้จัดก็ขอให้คุณนะโชคดีกับทุกการตัดสินใจและถ้าคุณคิดว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่กันด้วยนะคะ และอย่าน้อยใจว่าทำไมไอ้ผลการทำนายไอ้เนี้ย มันถึงออกมาในด้านลบอ่ะทำไมช่องอื่นเขาทายกันดีดีมีช่องนี้ช่องเดียวทายแต่แบบ พลังงานในด้านลบ บางครั้งเขาไม่ได้วางไพ่ในลักษณะหน้าตรงแล้วก็ไพ่กลับหัว แล้วก็สลับไพ่แล้วก็อธิษฐานเลือกมา ฉะนั้นถ้าทุกอย่างเนี่ยออกมาเป็นไพ่หน้าตรง ความหมายมันก็จะดีหมด เขาก็จะต้องทายไปในด้านบวกนะ แต่ผู้จัดเนี่ยเรียนมาทั้งหน้าตรง แล้วก็ไพ่กลับหัว แล้วพอความหมายของไพ่กลับหัวเนี่ยตอนแรกเนี่ยพอเราอ่านแล้วโอ้โห ตกใจเหมือนกันว่าเอ้ย มันเป็นพลังงานลบที่แบบว่าตัวเราเองยังทำใจไม่ได้เลย แล้วเราจะกล้าทายเหรอวะเนี่ย แบบมันเลวร้ายมากเลยนะ เพราะว่าเราทายแบบนี้ใครจะมานั่งติดตามช่องเราทายแบบนี้ใครจะมานั่งฟังเราวะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยเรามาทางนี้แล้วนะ เราอยากทำคลิปวิดีโออันนี้ อยากสื่อความหมายของไพ่สื่อสารจากเบื้องบนที่เขาต้องการจะสื่อสารกับใครก็ตามนะ มันก็จะต้องมีทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายที่เขาจะต้องระวังตั้งรับ ฉะนั้นเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราด้วยความซื่อสัตย์ ไม่ใช่คิดในเรื่องของยอดไลค์ยอดตามหรือว่าผลตอบแทนอะไร ถ้าเกิดว่าจะไม่มีใครติดตาม อันนี้ก็เรื่องของเขา ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของแต่ละคนว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม แต่เราเนี่ย ทำผลงานด้วยความจริงใจ ไม่อวยนะ ไม่อยากให้คุณเนี่ยเดินหลงทางแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรจากคุณด้วย นอกจากความปรารถนาดี ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ